ลงคลิปทบทวนชีวิต เรียกว่าไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองจริงๆ สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่ง เจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร โดยล่าสุดเจนี่ได้ออกมารีวิวชีวิตของตัวเองในปีที่ผ่านมาสำหรับปีแห่งการต่อสู้กับโชคชะตาแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีและปีใหม่นี้ที่เจนี่บอกว่าเป็นปีแห่งการตั้งมาตรฐานตัวเองไว้สูง พร้อมกับได้โพสต์อวยพรปีใหม่ ให้กับทุกคนไว้ว่า ปี สองสาม ปีแห่งการต่อสู้กับโชคชะตาแต่ก็โชคดีที่ได้ทุกอย่างเกินความคาดหวังขรุขระบ้างสะดุดบ้างแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีตามสิ่งที่คาดคิดไว้ ปี สองสี่ ปีแห่งการตั้งมาตรฐานของตัวเองไว้สูง เนื่องจากวัยวุฒิที่สูงขึ้น จะพยายามทำทุกอย่างให้ได้มากกว่าเดิมอีกสองเท่าตัวไม่ว่าจะเรื่องการดูแลตัวเอง ทั้งจิตใจและสุขภาพร่างกาย ท้ายที่สุดแล้ววันพักผ่อนของ เจ ที ในปีนี้น่าจะไม่มีและยังคงอีกยาวไกล สุขสันต์ปีใหม่กับทุกๆคน ในปีนี้ขอให้ทุกคนโชคดีราบรื่นกับทุกสิ่งที่คาดคิดไว้เข้าสู่ปีมังกร สองพันยี่สิบสี่ อย่างมั่นคง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ